สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนกำแพงเพชรสาม พาทุกท่านมาพบกับสวนสาธารณะ ซึ่งในเดิมที่นี่เองก็เป็นตลาดนัดชื่อดังในอดีตเลยนะ ก็คือตลาดเจเจกรีน แต่ตอนนี้ที่นี่ก็เปลี่ยนไปครับ กลายเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางกรุง ก็คือสวนจากภูผาสู่มหานที ซึ่งที่นี่ก็มีความสวยงามอย่างมากเลยครับ และภายในสวนแห่งนี้ก็มีในส่วนของหอชมนกกลางเมืองเลยนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับจะมีความสวยงามขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพหลโยธิน และหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถานี Bts หมอชิต และด้านหลังของผมนะครับ จุดนี้เองก็จะเป็นในส่วนของสวนจตุจักร ถัดจากจุดนี้ไปถ้าเราเดินเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับถนนกำแพงเพชรสาม ข้ามถนนไปก็จะพบกับสวนจากภูผาสู่มหานทีครับ วงกลมสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ก็คือสวนจากภูผาสู่มหานที ซึ่งจะเห็นเลยนะครับว่าสวนแห่งนี้ก็จะอยู่ติดกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟ รวมไปถึงฝั่งตรงข้ามในจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนจตุจักร สำหรับทางเข้าของสวนแห่งนี้นะครับก็เข้าได้หลายฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งถนนกำแพงเพชรสาม ฝั่งของถนนกำแพงเพชรสี่ รวมไปถึงเข้ามาจากสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ หรือเข้าจากด้านฝั่งของสวนวชิระเบญจทัศน์ก็ได้ครับสำหรับผมวันนี้นะครับผมเองจะเดินเข้าจากด้านหน้าจุดนี้ จากฝั่งของสวนวชิระเบญจทัศน์เดินผ่านอุทยานผีเสื้อและแมลง หลังจากนั้นก็จะเดินเลี้ยวซ้ายครับ เดินข้ามสะพานก็จะเข้าสู่สวนจากภูผาสู่มหานทีได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าของอุทยานผีเสื้อและแมลง เดินผ่านจากจุดนี้ไป พอเราเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะพบกับสะพานด้านหน้าจุดนี้ เราก็เดินข้ามไปเลยครับ ก็จะพบกับสวนจากภูผาสู่มหานที ตอนนี้ผมเดินข้ามสะพานเมื่อสักครู่มานะครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ ของสวนจากภูผาสู่มหานที เวลาที่เปิดให้บริการก็เปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อปฏิบัตินะครับ เป็นระเบียบของการใช้สวนแห่งนี้ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านบางท่านก็มาเดินที่สวนวชิระเบญจทัศน์เสร็จ ก็เดินต่อมาเลยครับ มาที่สวนจากภูผาสู่มหานที เท่าที่ผมดูก็ยังมีคนไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ส่วนด้านหน้าจุดนี้พอเราเดินตรงไป หันมาด้านซ้ายมือก็จะพบกับประตูใหญ่ด้านหน้าจุดนี้ครับ จุดนี้ด้านนอกก็จะเป็นถนนกำแพงเพชรสาม ส่วนข้ามไปก็จะเป็นในส่วนของสวนจตุจักร สำหรับท่านใดที่ต้องการจะมาที่นี่ด้วยรถสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ลงที่ด้านนอกได้ครับ แล้วก็เดินผ่านสวนจตุจักรข้ามถนนกำแพงเพชรสาม ก็จะมาเข้าที่ด้านหน้าจุดนี้ได้เลยครับ ต้นไม้ภายในสวนแห่งนี้หลายๆต้นก็เป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะครับ ยังโตไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะ ผมว่าให้เวลาอีกสักหน่อยนะครับ ไม่กี่ปีหลังจากนี้ผมว่าจะทำให้ที่นี่นี่ดูเขียวขจีแล้วก็ร่มรื่นมากเลยนะสำหรับสวนจากภูผาสู่มหานทีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ริมถนนกำแพงเพชรสาม เขตจตุจักร ตั้งอยู่ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ซึ่งเดิมนะครับ มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ให้เอกชนเช่าพื้นที่ดังกล่าวในบริเวณนี้ครับ จัดทำในส่วนของตลาดนัดเจเจกรีน ก็คือตลาดนัดชื่อดังในอดีตนะ และต่อมานะครับก็ได้สิ้นสุดสัญญาเช่าพื้นที่ โดยทางมูลนิธิจึงได้มีการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นสวนป่ากลางกรุง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป โดยว่าจ้างบริษัทเอกชน ให้เป็นผู้รับจ้างออกแบบโครงการ และได้ส่งมอบรูปแบบการก่อสร้างแก่สำนักสิ่งแวดล้อม เพื่อขอจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้าง สำหรับแนวคิดในการออกแบบนะครับ ได้น้อมนำเอาพระราชกรณียกิจ ด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำเอาแนวพระราชเสาวนี ปลูกป่าในใจคน มาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบ โดยสวนแห่งนี้จะเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพันไม้ต่างๆจากทั่วประเทศ พันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่พันไม้บนที่สูง จนถึงพันไม้ในที่ลุ่ม ตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานที โดยเป็นการสร้างให้เกิดระบบนิเวศป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่โครงการ รวมทั้งมีพื้นที่สำคัญในการฝึกอบรมเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่า พื้นที่พักผ่อน และสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสำนักสิ่งแวดล้อมได้จ้างเหมาบริษัทเอกชน ให้ดำเนินงานโครงการก่อสร้างประกอบไปด้วย พื้นที่เล่นเรียนรู้ เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูก พื้นที่ชุ่มน้ำ ป่าเศรษฐกิจ เนินทุ่งดอกหญ้า บ่อเป็ด ชลประทานจำลอง พื้นที่ลุยน้ำ หอดูนก ศาลาริมน้ำ สะพานชมวิว ป่าทึบ ลานบัว สวนกล้วยเดิม อัฒจันทร์หญ้า อัฒจันทร์ริมน้ำ และอาคารฝึกอบรม ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จาก Daily News Online ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาบนสะพานเพื่อชมวิวแล้วครับ จากจุดนี้มองเห็นรอบๆก็สวยงามมากเลยนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับสำหรับการมานั่งเล่นการมานั่งพักผ่อนในจุดนี้ ด้านซ้ายมือของผมในจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนเนินเขาลูกเล็กๆนะ ส่วนถัดจากเนินลูกนี้ไปนะครับ ก็จะพบกับในส่วนของถนนกำแพงเพชรสาม พอมีเนินเขาจุดนี้มาอยู่กั้นเอาไว้ก็ทำให้ที่นี่นี่ดูเป็นส่วนตัวนะ มองไม่เห็นถนนทางด้านนอกเลยครับ บริเวณด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีเป็นสไลเดอร์นะครับไหลลงมาจากเนินทางด้านบน ผมเห็นหลายๆท่านที่มาที่นี่ก็มาถ่ายรูปที่บริเวณนี้หลายท่านเลยครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะมาที่นี่ก็มาได้ทุกวันนะครับ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับ ในส่วนของการเดินทางมาที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้ครับ ลงที่สถานีหมอชิต แล้วก็เดินเข้าสวนจตุจักร เดินข้ามถนนกำแพงเพชรสาม ก็จะพบกับสวนจากภูผาสู่มหานทีเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือหอดูนก แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เราขึ้นไปชมนะครับ บริเวณด้านบน เอาไว้ถ้าเปิดให้ชมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ